พี่ไม่เป็นไร
แต่ใจเย็นๆ
อ๋อนี่พระที่เอาข้างหลังก็ได้เนาะนะท้ายรถที่ว่างไหมครับ
โอ้โหแน่นเอียดเดี๋ยวไปรถน้องดีกว่าเอออันนี้อันติดเป็นด้วยเผื่อเผื่อเผื่อเอาเผื่อเอา
งั้นไปรถผมก็ได้อ่าได้ครับได้ครับพี่ โอเคครับ ย่อยๆนะ
อืม
แต่หลักๆก็มีแต่ยังไม่ได้ปล่อย
มีมี
โอเคนะครับวันนี้ก็สวัสดีทุกท่านนะครับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องกฤษณะพระเครื่องนะครับรับเช่าจัดหาวัตถุมงคลหลวงพ่อเพี้ยนหลวงพ่อรวยนะครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง อี พี นะครับที่ผมก็กำลังจะเดินทางไปรับเช่าพระนอกสถานที่นะครับก็มีพี่ท่านหนึ่งเขาบอกว่ามีวัตถุมงคลหลวงพ่อเพี้ยนเนี่ย พระย่อยๆนะครับหลายๆรายการก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าพี่เขาบอกมีเป็นร้อยองค์เลยเดี๋ยวเราจะไปดูนะว่าเป็นวัตถุมงคลรายการไหนนะครับแล้วก็วันนี้ผมจะได้เช่ากับพี่เขาเนี่ยมูลค่าราคาเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมบรรยากาศกันครับผม เดี๋ยวเราโทรหาพี่เขากันนะครับว่าอยู่ตรงไหน
ครับ
ฮัลโหลครับพี่อยู่ตรงไหนนะครับ
อยู่ สมมติเข้ามาด้านหน้ามันรู้สึกจะ ซอยที่สาม
รหัสอะไรครับ B
อ๋อ B B B สี่
B สี่ใช่ไหมโอเคโอเคครับ
B สี่ B สี่
ได้ครับได้ครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปเจอพี่เขากันไม่เป็นไร
แต่ใจเย็นๆ
อ๋อนี่พระที่เอาข้างหลังก็ได้เนาะนะท้ายรถที่ว่างไหมครับ
โอ้โหแน่นเอียดเดี๋ยวไปรถน้องดีกว่าเอออันนี้อันติดเป็นด้วยเผื่อเผื่อเผื่อเอา
งั้นไปรถผมก็ได้อ่าได้ครับได้ครับพี่ โอเคครับ ย่อยๆนะ
อืม
แต่หลักๆก็มีแต่ยังไม่ได้ปล่อย
มีมีเดี๋ยวเดี๋ยวคือเขาเสียดายอยู่เป็นญาติญาติกันนั่นแหละ
อ๋อเป็นญาติพี่เนาะ
อืมของพี่ก็ ไม่ค่อยมีแล้วก็มีมันพี่น้องกันรุ่นพี่น้อง
ครับแล้วหลวงพ่อรวยล่ะครับพี่
พวกรวยของเขามีนิดหน่อยเขาเขาก็ แม่เขาเป็นหลวงเป็นศิษย์หลวงพ่อเพี้ยนเหมือนกัน
อ๋อ
ไอ้เจ้าแม่กวนอิมองค์ใหญ่อ่ะเขาเขาเอากฐินไปลงแล้วก็
ตรงนี้อะไรครับพี่
เอากฐินไปลงบ่อย เนี่ยท้าวเวส
นี่ก็เป็นพระที่พี่เขานำมานี่บูชา
ที่ ที่ที่ ที่ที่ส่งรูปให้ดู
ครับผม
อันนี้ที่ส่งให้ดูมันมีแค่นี้ อ่าที่ส่งให้ดูมีแค่นี้
อ๋อ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพระที่พี่เขาบูชาอยู่
ส่วนใหญ่ เขาจะมีหลวงพ่อเพี้ยนทั้งนั้นเลย
อ๋อนี่ส่วนใหญ่เป็นหลวงพ่อเพี้ยนหลักๆอ่ะ
ส่วนใหญ่เพราะแม่แม่เขา อันอื่นยังไม่ได้ถามเขา
ครับพี่
แต่พอดีจังหวะเลยเขาเป็นศิษย์หลวงหลวงพ่อเพี้ยนเหมือนกันแม่เขานะแม่เขาเป็น
ครับ อ๋อ
จะเอากฐินไปลงบ่อยมาก
อันนี้ก็เป็นพระกฐินเวลาไปทำบุญเงี้ยเนาะ
ใช่ใช่
ครับแต่พี่นับมาแล้ว
เพราะเขาไปทิ้งหลายร้านเลย
นี่จะเป็นพระแบบนี้นะครับก็คือเวลาเราไปทำบุญก็จะได้มาเป็นถุงแบบนี้
ใช่ครับ
อ่า อันนี้พี่มาจากที่ไหนถ่ายขอถ่ายพี่หน่อย
เออได้ได้มาจากจันทร์มาจากจันทบุรี
โอ้จันทบุรีเลยเหรอโอ้พอดีมาธุระแล้วก็เลยเลยเข้ามา
ก็เดี๋ยวจะเลยไปอีสาน
อ๋อเลยไปอีสาน <laughs> ขับเหมือนขับรถเล่นไปด้วยเนาะ
ก็ขึ้นไปหา
<laughs> อ๋อนี่พี่เขานำพระมา มีโอกาสแบบนี้ก็เช่าครับพี่อาจจะเป็น ราคาย่อยๆแต่ก็รวมๆได้ก็เป็นเงินก้อนเหมือนกันนะ
อืม
นี่ใครที่มีก็สามารถที่จะส่งมาได้ตลอดอ่ะอันนี้พี่พระพี่เขาทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ทั้งทั้งหมดอันนี้ที่ที่คุยกันเอาไว้คุยตรง
เนี่ย อันนี้อะไรครับพี่
อันนี้เพิ่มอันนี้เพิ่มเติมลองลองลองมาให้ดูเฉย
อ๋อ แบบนี้จะยังอันนี้ไม่ทันหลวงพ่อเป็นรุ่นใหม่
ถ้า ก็ลองถ้าถูก ถูกหน่อยก็ถ้าสมมติได้ก็นั่นถ้า
อ๋อส่วนใหญ่จะเป็นพระกฐินที่พี่ไปทำบุญหมดเลย
กฐินใช่เพราะเพราะว่า ไปทำบุญบ่อย
อืมแบบนี้ก็ยังไม่แพง อ๋ออันนี้ที่ผมบอก คืออันเนี้ยเขาจะเป็นแบบยังไม่มีราคาแต่ถ้า
อ๋อ
รวมๆ
เออรวมๆเราตีถูก
<laughs> ใช่มันจะถูกไงพี่มันจะถูก
องค์กี่บาทกี่บาทอย่างเงี้ยลองลองว่ามาเผื่อ
เพราะส่วนใหญ่ผมจะเอาไว้แจกลูกค้าได้
อืม
พี่จะเก็บไว้ก่อนไหมเพราะว่าถ้าอย่างนั้นนะเขาจะเป็นพระที่ทันไง อันนั้นจะพอมีราคากว่า
ตกประมาณกี่สิบนึ
โหพี่ถูกเลยถุงละห้าร้อยอ่ะ เก็บไว้ก่อนไหมพี่
ยี่สิบบาท
อืมเพราะว่าอย่างเงี้ยเขาไม่ทันไงก็ ตีว่าเอาไว้แจกแถมได้
ใช่ใช่อืม ต้องรอ
<laughs> ลองดูใช่ถ้าเผื่อมีราคาเดี๋ยวผมอัปเดตให้ได้
พักเก่า แล้วนี้
อันนั้นไม่แพงพี่เป็นพยันปั๊ม
ไม่เป็นไรลองดูสักกี่บาท
ผืนละร้อยสองร้อยเองเก็บไว้บูชาดีกว่า
อืม สักสองร้อยนะ
นั่นแหละประมาณนั้นพี่
ไหนไหนมาแล้วนะอืมแบ่ง
<laughs> เอาเป็นอันนี้ดีกว่าช่วยพี่เช่าสักถุงสองถุง
อ่าได้ได้ได้
คู่นี้พันหนึ่งแล้วกันนะ
ได้ได้
ย่อยๆนะแล้วอันนี้เดี๋ยวถ้าเริ่มมีราคา
ให้มันให้มันครบสักหมื่นห้ามันมันเท่าไหร่นะ
มันเท่าไหร่แล้วล่ะ
หมื่นสามพันสองบาทที่
อ่ะหมื่นกว่าบาทแล้วเนาะนี่นี่ย่อยๆนี่ยังเป็นหมื่นนะเนี่ย
ไม่
<laughs> เห็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวดูในไลน์พี่ก่อน
ตรงนี้เอ่อไอ้ตรงนี้ที่ว่าส่งมาให้ดูในไลน์
อ่า
รู้สึกจะหมื่นสามพันสอง
หมื่นสามพันสองละ
อ่า
หมื่น
เอา
หมื่นสามพันสองขาดอีกเท่าไหร่เดี๋ยวนะ
แล้วก็หมื่น สามพันสองก็
อีกประมาณพันแปด
พันแปดใช่
อ่ะ พันแปดอ่ะก็เอาเป็นตีเอาไปสามถุงไป
ได้ได้ได้
สามถุงแล้วก็ขอย่อยๆพี่เมื่อกี้อีกสองสามร้อย
อ่าได้
เนี่ยพับ
เอาเอาเลย
รวมเนาะย่อยๆนะอ่ะโอเค
ได้ได้ก็ช่วยกัน
อ่ะอ่ะอันนี้พี่เก็บไว้
ก็เช่ากันสองรอบแล้วนะ
<laughs> เช่ากันสองรอบแล้วพี่เขาก็มาแบ่งให้ขอบคุณพี่มากนะครับเดี๋ยวผมโอนให้เลยนี่นะครับได้พระย่อยๆมา
ครับครับ
วันนี้มีโอกาสได้มาเจอกันเนาะเดี๋ยวถ้ามีอะไรก็ส่งไลน์มาได้ตลอด
ก็ไปทำ เดี๋ยวเดี๋ยวมี ที่จำชื่อรุ่นไม่ได้แต่อันนั้นเขายัง
ครับพี่
เขายังสวมอยู่
อ๋อเดี๋ยวทำการโอนตังค์ให้พี่เขาก่อนครับอ๋อตอนช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีเนาะ
สี่ปีแล้วก่อนโควิดนิดนึงอ่ะพอโควิดมา
อืม
คือพลอยนี่มันกระทบกระเทือนเร็วมากอะไรนิดหน่อยก็ มันเป็นของฟุ่มเฟือยพระดีกว่า
พระดีกว่าใช่ไหมพี่
พระยังมีการหมุนเวียนพลอยนี่
ก็ยังพอได้ซื้อขายกันบ้างเนาะ
ใช่ พอต่างชาติมาไม่ได้ก็จบ
ของพี่ธนาคารอะไรครับ
กสิกรครับ
กสิกรครับผม
แปดแปดศูนย์สี่
แปดแปดศูนย์สี่
ชื่อวิทูล ตอนที่ตอนมาถ่าย ยูทูบ
พี่วิทูลเนาะ
ครับผม
เพราะเวลาผมถ่ายไปเนี่ยก็คือจะเก็บบรรยากาศเวลามาเช่านอกสถานที่อย่างเงี้ยแหละก็
พี่ไปดูเรื่อยครับไปดู อืม ก็เห็นพี่เอ๊ะ
เผื่อว่าคนที่
คนมาที่นี่บ่อยนะ
<laughs> โซนนี้บ่อยเลย เพราะว่า ส่วนใหญ่ที่เขามันมันนัดง่ายดีแล้วก็มีที่จอดอ่ะผมโอนเงินให้พี่เขาแล้วนะครับเดี๋ยวพี่วิทูลลองเช็คยอดดูก่อน
อืม ใช่
โอเคนะครับเมื่อกี้ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับการเช่าวัตถุมงคลของผมเนาะนะครับก็เพื่อนๆพี่ๆอาจจะเห็นว่าเป็นพระย่อยๆนะครับก็คือเมื่อกี้ที่ราคายังไม่แพงเนี่ยก็เพราะว่าเป็นพระที่ตอนนี้จริงๆยังไม่มีราคาเท่าไหร่นะครับแต่ว่าผมก็พี่แกขออีกนิดนึงให้ครบยอดที่แกต้องการนะครับก็เลยผมก็เลยอ่ะช่วยแกเช่าไปก็แล้วกันนะครับเพราะบางรายการก็เป็นรายการที่อาจจะยังไม่ค่อยคือไม่มีราคานะครับส่วนใหญ่แต่ที่ผมเช่าก็คือเมื่อกี้ก็คือช่วยพี่เขาด้วยนะครับพี่เขาก็เดินทางมาเจอผมนะครับแล้วก็ช่วยพี่เขาเช่าเพราะว่าบางครั้งผมก็ได้นำไปไว้แจกนะครับลูกค้าในเวลาที่ผมไลฟ์สดนะครับเนาะก็อ่ะสำหรับใครที่มีพระเครื่องหลวงพ่อเพี้ยนนะครับไม่ว่าจะเป็นย่อยๆนะครับหลักร้อยหลักพันหรือว่าหลักหมื่นหลักแสนเนี่ยสามารถส่งภาพนะครับพร้อมราคามาได้ที่ ไอ ดี ไลน์ นะครับหรือว่าเพจกฤษณะพระเครื่องก็ได้แล้วเดี๋ยว อี พี ต่อไปนะครับผมจะไปเช่าพระนอกสถานที่ที่ไหนก็อย่าลืมกดติดตามที่ช่อง YouTube สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผม
Body, I'm an icon, man. Damn, my girl about a ten. I should fuck her in a Benz. Niggas say they wrong.